สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของไทยอีกแบรนด์หนึ่งครับนี่คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า LYVA เกิดจากความร่วมมือกันของ2บริษัทนะครับนั่นก็คือบริษัทลู่หยวนผู้นำด้านรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าชั้นนำจากจีนนะครับกับบริษัทที่จะทำหน้าที่นำเข้าจัดจำหน่ายและประกอบรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า LYVA นี้ในประเทศไทยนั่นก็คือบริษัทเพนตินัมอิเล็กทรอนิกส์จำกัดอยากจะบอกคุณผู้ชมว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทุกวันนี้นะโอ้โหในท้องตลาดมีให้เลือกมากมายหลายแบรนด์มากๆเลยแต่แบรนด์ที่จะทำให้คุณมั่นใจในการใช้งานได้เนี่ยจะต้องเป็นแบรนด์ที่มีตัวแทนจำหน่ายอย่างชัดเจนนะครับมีศูนย์บริการมีบริการหลังการขายมีอะไหล่คอยให้บริการกับคุณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วก็ LYVA นี่คือแบรนด์ที่คุณเชื่อถือได้เพราะว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยและดูแลโดยคนไทยนั่นเองนะครับ LYVA มีรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและรถจักรยานไฟฟ้ามากมายหลายรุ่นมากๆเลยนะครับไปชมกันครับ ปิดท้ายด้วยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า LYVA รุ่น MKK ครับนี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์ LYVA เลยนะครับเดินทางมาถึงเมืองไทยหมาดๆเลยนะครับตัวนี้ตั้งใจจะให้มาเป็นตัวรองท็อปจากเดิมเนี่ยที่คุณผู้ชมเคยดูนะครับเขาจะมีรุ่นท็อปสุดก็คือรุ่น Yesterday นะครับแล้วรุ่นรองจาก Yesterday ก็คือรุ่น S30 Plus ซึ่งสเปคเขาห่างกันพอสมควรตัวหนึ่งมอเตอร์ 2,000 วัตต์นะครับอีกตัวหนึ่งมอเตอร์ 3,000 วัตต์ดังนั้นนะครับทาง LYVA ก็เลยออกอีกรุ่นหนึ่งมาอยู่ตรงกลางครับเป็นตัวรองท็อปนี่คือ LYVA รุ่น MKK ครับมาพร้อมกับรูปทรงทันสมัยโฉบเฉี่ยวแล้วก็สเปคดีอยู่ในระดับกลางๆที่เรียกว่าหลายคนตัดสินใจยากเลยแหละเริ่มต้นผมพามาดูก่อนนะครับคุณผู้ชมดูหน้าจอของตัวนี้ก่อน โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่คือหน้าจอ LED เต็มระบบของเขาเลยนะฮะจอใหญ่มากๆนะครับรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวหรือว่าตัวหน้าจอแสดงผลนะครับเป็น LED เต็มระบบเลยแล้วมาพร้อมกับฟังก์ชันที่เรียกว่า modern ครบครันเป็น NFC การ์ดแตะเพื่อสั่งงานเปิดปิดรถแล้วก็ขับเคลื่อนไปได้เลยสะดวกตัวมอเตอร์กับชุดขับเคลื่อนก็กำลังสูงมอเตอร์กำลังขับ 2,500 วัตต์ครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับ72 โวลต์ขนาดความจุ 30 แอมป์อาวร์แล้วเป็นดีไซน์คล้ายๆกับรุ่น S30 Plus เลยก็คือเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับเป็นแบตเตอรี่คุณภาพสูงแล้วออกแบบให้อยู่ที่พื้นของรถตรงนี้ทำให้มีพื้นที่ว่างในช่อง U-Box แบบนี้ครับนี่นอกจากนี้ยังได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งการที่แบตเตอรี่อยู่ด้านล่างก็จะทำให้รถคันนี้นะครับมีศูนย์ถ่วงที่ลงมาต่ำทำให้ขับขี่ง่ายและคล่องตัวมากๆเลยสเปคของมอเตอร์และแบตเตอรี่นะครับทำให้รถคันนี้สามารถวิ่งได้ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือความเร็วสูงสุดของเขาแบตเตอรี่เนี่ยนะครับสามารถชาร์จเต็ม1ครั้งวิ่งได้ระยะทางไกลถึง100 กิโลเมตร ถือว่าเป็นสเปคที่มีทั้งความเร็ว แล้วมีทั้งระยะทางต่อการชาร์จให้ใช้งานได้อย่างเต็มที่เลย ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลย ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ มี combined brake แล้วก็รุ่นนี้จะมีโหมดการขับขี่ให้เลือก 3 โหมดด้วยนะครับ มีโหมด Eco นะครับ ควบคุมความเร็วให้ไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อให้คุณประหยัดแบตเตอรี่มากที่สุด ถ้าวิ่งในเมืองใช้โหมดนี้เลย หรือจะต้องการเพิ่มความเร็วขึ้นอีกนิดนึง เลือกเป็นโหมดสปอร์ตครับ ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และโหมดสุดท้ายครับ โหมดที่ 3 นะครับ Super Sport ทำความเร็วได้สูงสุดถึง 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาในการชาร์จแบต 3-4 ชั่วโมง และใช้ค่าใช้จ่ายในการชาร์จเพียงแค่ 12 บาทต่อครั้งเท่านั้น โอ้โห ถือเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าใช้มากๆเลยของทาง LYVA นะครับ ราคาค่าตัวของรุ่นนี้นะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ 93,000 บาท แน่นอนครับ ได้ส่วนลดจากทางภาครัฐนะครับ 18,000 บาท เหลือเพียง 75,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ใครอยากได้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ที่มีทั้งความเร็วสูง และมีระยะทางที่วิ่งได้ไกล มีประสิทธิภาพของมอเตอร์นะครับกำลังขับที่ดีมากๆ ต้องรุ่นนี้เลยครับ LYVA MKK หากคุณสนใจจักรยานไฟฟ้าและมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของแบรนด์ LYVA นะครับ แวะมาได้ที่ศูนย์บริการใหญ่ของเขาแห่งนี้นะครับ อยู่แถวแถวนนทบุรีครับ ซอยนนทบุรี 42 ใกล้ๆสนามบินน้ำตรงนี้นี่เองนะครับ สนใจรุ่นไหนแวะมาทดลองขับได้เลยนะครับ เขามีรถให้ทดลองขับด้วยนะครับ จะบอกว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะคุณต้องลองขับ คุณถึงจะรู้ว่าคุณภาพเขาดีแค่ไหนนะครับ ส่วน dealer ต่างจังหวัดตอนนี้กำลังทยอยเปิดเพิ่มนะครับ ที่เปิดแล้วตอนนี้มีอยู่ 3 ที่ด้วยกัน นั่นก็คือที่หาดใหญ่ นครราชสีมา และสมุทรสาครนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดแวะไปได้ที่ 3 dealer นี้ก่อน ในอนาคตจะเปิดเพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆครับ สนใจติดต่อสอบถามดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.lyvathailand.com หรือเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0886466556 Line Official Account นะครับ @lyvathailand และ Facebook Page ครับ lyvathailand